หายจากวงการไปนานจำแทบไม่ได้ ชีวิตปัจจุบันอ้น รติพงษ์ อดีตพระเอกคู่ขวัญอั้มพัชราภา สละตัวทำเพื่อสังคม หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ สำหรับชายหนุ่มคนนี้ ซึ่งก็หายหน้าหายตาไปนาน สำหรับอ้น รติพงษ์ ภู่มาลี อดีตพระเอกชื่อดังสังกัดดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น รวมทั้งดาราวิดีโอช่อง 7 โด่งดังจากการเล่นละครแนวจักรจักรวงศ์วงศ์ Daddy Boy and Girl ปี 2541 จึงได้เป็นดาราในสังกัด ทั้งนี้อ้น รติพงษ์มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่อง สวัสดีบ้านนอก ปี 2542 และหลังจากนั้นก็มีผลงานละครต่างๆมากมาย เช่น พลับพลึงสีชมพู ดุจฟ้าไม่มีดาว นางสาวส้มหล่น และคู่ป่วนอลวนเป็นต้น นอกจากนี้อ้น รติพงษ์ยังส่งผลงานละครจักรจักรวงศ์วงศ์หลายเรื่อง และมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และยังได้ขึ้นเป็นคู่จิ้นของซุปตาตัวแม่ อั้มพัชราภาชัยเชื้อ จากละครพลับพลึงสีชมพูปี 2542 ซึ่งตอนนั้นกระแสของทั้งคู่ถือว่าปังมากๆ และหากใครที่ได้เป็นแฟนคลับของหนุ่มอ้น ก็จะทราบกันดีว่าเขายังมีผลงานละครพื้นบ้านอีกมากมายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นยอพระกิ่น เกาะกายสิทธิ์ กระบี่เจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ซึ่งปัจจุบันหนุ่มอ้นได้ผันตัวเองมาเล่นการเมืองท้องถิ่นแล้ว และยังได้ทำงานเบื้องหลังและเบื้องหน้าควบคู่กันไป แต่แม้จะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาของหนุ่มอ้นผ่านทางหน้าจอบ่อยๆเหมือนแต่ก่อน แต่ความหล่อเหลาก็ยังปังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลย แถมชีวิตตอนนี้ยังได้คบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการ มีแฟนสาวนอกวงการแล้ว